คุณพ่อคุณแม่หลายคนปรึกษา churakchuros เข้ามาตั้งแต่แรกๆที่มีข่าวว่าจะฉีดให้น้องๆมัธยมเลยว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดดีลูกชายฉีดดีไหมลูกสาวฉีดดีไหมคุณหมอจะมีคำแนะนำตรงนี้ยังไงบ้างคะ
อืม
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
ก็ต้องอิงตามคำแนะนำของเอ่อราชวิทยาลัยกุมารแพทย์นะคะ
ค่ะ
ก็คือคำแนะนำจากคุณหมอเด็กแหละ คือผู้เชี่ยวชาญของคุณหมอเด็กว่าอ่ะก็จากงานวิจัยเท่าที่ข้อมูลที่ออกมาในช่วงปีที่ผ่านมาที่ประเทศอื่นๆเขาฉีดกันไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็พบว่าวัคซีนชนิด
อืม
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ยสามารถฉีดได้ในกลุ่มคนที่อายุเกิน สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้กลุ่มที่อายุเกิน สิบสอง ปีขึ้นไปที่จำเป็นจะต้องฉีดแน่ๆ คือน้องๆที่มีปัจจัยเสี่ยงว่าถ้าติดเชื้อแล้วอาการจะรุนแรงนั่นเอง
ค่ะ อืม
ก็คือน้องๆที่มีน้ำหนักเกิน หรือว่าโรคอ้วน
ค่ะ
ซึ่งถามว่าดูยังไง
อืม
ไอ้โรคอ้วนเขาก็ดูเอ่อประเมินคร่าวๆนะคะ จากดัชนีมวลกายก็คือเอาน้ำหนักเป็นกิโลกรัม
ค่ะ ค่ะ
หารด้วยส่วนสูงยกกำลังสอง ก็ในเกณฑ์เฉลี่ยของน้องๆคนไทยเนี่ยสำหรับเด็กอายุ
อา
สิบสอง สิบสาม ที่น้ำหนักเกิน แปดสิบ กิโลขึ้นไป น้องๆช่วงที่อายุ สิบสามถึงสิบห้า น้ำหนักเกิน เก้าสิบ กิโลขึ้นไปอะนะคะ
อืม
เอ้ย ไม่ใช่ หมอพูดผิด
ค่ะ
เอ่อ สิบสองถึงสิบสาม เจ็ดสิบ แล้วก็ สิบสามถึงสิบห้า
ค่ะ
แปดสิบ แล้วก็สิบห้า
อืม
ปีขึ้นไปจนถึง สิบแปด เนี่ย น้ำหนักเกิน เก้าสิบ พวกนี้ก็คือมีความ เอ่อ มีภาวะเรื่องของน้ำหนักเกิน หรือความเสี่ยงน้ำหนักเกิน อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงแรกที่จำเป็นหรือว่าควรจะได้รับเอ่อวัคซีนป้องกันเชื้อโควิดนะคะ
อืม
อย่างที่สองก็คือน้องๆที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคทางเดินหายใจ
ค่ะ
เป็นโรคหอบหืดแบบค่อนข้าง เอ่อรุนแรงนะคะ
อืม
ถ้าไม่มั่นใจปรึกษาคุณหมอที่ดูแลอยู่กันเป็นประจำได้ในเรื่องของหอบหืดว่า เอ้ย เป็นโรคหอบหืดขนาดนี้มันจำเป็นมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าตามคำแนะนำก็คือถ้าเป็นโรคหอบหืดที่อาการเนี่ยปานกลางถึงรุนแรงขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำให้ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนอกนั้นก็จะเป็นน้องๆที่มีเป็น
ค่ะ
เอ่อ โรคประจำตัวบางอย่าง เช่นพวกโรคหลอดเลือด
อืม
เป็นพวก เอ่อ โรคหัวใจอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นน้องๆที่อาจจะมีปัญหาเรื่องโรคไต หรือว่าน้องๆที่มีเป็นโรคมะเร็ง หรือจะได้ยากดภูมิที่ทำให้ภูมิคุ้มกันน่ะต่ำ
อืม
หรือว่าน้องๆที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวาน เพราะว่ากลุ่มนี้ก็คือมีความเสี่ยงว่าติดเชื้อโควิดปุ๊บอาการจะรุนแรง
ค่ะ
กว่าคนอื่น ซึ่งถ้าพี่ต่างดูจริงๆก็เป็นความเสี่ยงของโรคเหมือนในผู้ใหญ่แหละ
อืม ค่ะใช่เลยนะคะค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก็คือไม่ต้องคิดมาก กลุ่มนี้คือควรที่จะได้รับวัคซีน ทีนี้ส่วนใหญ่ที่คนถามมาคือกลุ่มที่น้องๆแข็งแรงดีแหละ
<chuckles>
แล้วคุณพ่อคุณแม่เริ่มไม่มั่นใจ แล้วก็ข่าวเนี่ยบางทีไปอ่านบางที่เขาก็มีแชร์กันบอกว่าถ้าฉีดวัคซีนพวก
ค่ะ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้าไปเดี๋ยวมันจะไปเข้าเซลล์ แล้วบางคนก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปเปลี่ยนเรื่องพันธุกรรม
อืม
เดี๋ยวจะเป็น X-Men อะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ ๆ
ก็ไม่มีนะคะ เพราะจริงๆเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อ่ะมันไม่ได้เพิ่งมีปีที่ผ่านมา จริงๆเขามีใช้ในการรักษาโรคอื่นๆมาก่อนแล้ว
ค่ะ
มัน มันไม่ได้ มันใหม่จริงเมื่อเทียบกับวัคซีนเชื้อตาย แต่ว่ามันไม่ได้ใหม่ขนาดที่โอ้โห
อืม
เดี๋ยวฉีดเข้าไปปุ๊บเราจะกลายเป็น X-Men เป็น Mutant อะไรขนาดนั้นน่ะ ไม่ไม่ใช่เนาะ
ค่ะค่ะ
ยังไงมันก็ไม่ได้กลับเข้าไปเปลี่ยนรหัสพันธุกรรมอะไรในเซลล์นะคะ ส่วน เอ่อ เรื่องที่บางคนกังวลคืออุบัติการณ์ของการเกิดเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หลังจากที่ได้รับวัคซีนพวกชนิดของไฟเซอร์เข้าไปเนี่ย
อืม
อันดับแรกเลยกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเป็นแล้วไม่ตาย
ค่ะ
แล้วก็อาการมักจะหายได้เอง ส่วนโอกาสเกิดเนี่ยก็คือน้อย น้อยมากๆ
อือ ๆ ๆ
เหมือนตอนแรกที่เราแบบเจอเรื่องของซีโนแวค เจอเรื่องแอสตราเซเนกา แล้วจะมีลิ่มลงลิ่มเลือด โอกาสที่มันจะเกิดผลข้างเคียงรุนแรงขนาดนั้นเนี่ย ต่ำ ต่ำมาก
อืม
เมื่อเทียบกับโอกาสที่จะติดเชื้อเนี่ยก็ถือว่าต่างกันค่อนข้างเยอะ ทีนี้ถามว่า เอ่อ จำเป็นไหม ต้องประเมินก่อนว่าถ้าจะให้น้องๆเนี่ยกลับไปเข้าโรงเรียน
ค่ะ
คือหมายความว่าความเสี่ยงเรามีขนาดไหน ถ้าอยาก เอ่อ ไปโรงเรียนโดยให้ เอ่อ ลดความเสี่ยงเนี่ยจริงๆในโรงเรียนก็เหมือนที่เราต้องการกันนะ ก็คืออยากจะฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
อืม
เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ก็จะได้ไม่เกิดปัญหาเรื่องการติดเชื้อโควิดอีก
ค่ะ
หมายความว่าถ้าเกิดจะเปิดเทอมบุคลากรทุกคนควรจะได้วัคซีนแล้ว
อืม
แล้วก็น้องๆที่โรงเรียนก็ควรจะได้วัคซีนกันเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าบางคนยังรู้สึกว่าไม่พร้อมอยากจะแบบ
ค่ะ
เอ๊ะ เราจะเรียนออนไลน์ไปก่อนไหมอะไรไหมก็
อืม
ลอง ลองดูบริบทต่างๆ แล้วก็ประเมินความพร้อมของโรงเรียน ความพร้อมของที่บ้าน อืม แล้วก็ค่อยตัดสินใจอีกทีนึง แต่พูดในแง่ของความปลอดภัยของวัคซีน เอาเป็นว่าเท่าที่ประเทศอื่นๆมีการฉีดไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยสูงนะคะ
ค่ะ
อืมผลข้างเคียงที่หลายๆคนกลัวกันเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีใครกลัวอย่างอื่นอีก หรือว่าไปอ่านเจออะไรที่เขาแชร์มาอีก
<chuckles>
นอกจากกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบกับกลัวเรื่องแบบมันจะกลายพันธุ์ไปเปลี่ยน ดี เอ็น เอ อะไรแบบเนี้ย ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ ข้อมูลที่หมอให้ก็จะเป็นข้อมูลที่เท่าที่ทราบอัปเดตนะถึงวันนี้คือ เอ่อ ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะ
ค่ะ ค่ะอา
ซึ่งถ้าไปเปิดฟังย้อนหลัง
ค่ะ
แล้วไปเจอคลิปนี้อาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้า
อืม
ข้อมูลมันมีมาใหม่
<chuckles>
คำแนะนำมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ แต่เอาเป็นว่าณวันนี้ไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาหรือว่าไฟเซอร์สำหรับน้องๆที่อายุเกิน
ค่ะ
สิบสอง ปีขึ้นไป ก็ถือว่าปลอดภัยถ้าเกิดจะฉีด แล้วก็จำเป็นสำหรับน้องๆที่มีความเสี่ยงของโรคต่างๆที่บอกไปแล้วนะคะค่ะ
ค่ะ